เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เห็นอยู่กับก็อดซิลล่าอย่างนี้นะครับไม่ใช่ไคจู universe นะครับพอดีผมได้ไปเจอ map หนึ่งนะครับนั่นก็คือ map Kaiju arisen อาริซันอาริอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้ไม่รู้ออกเสียงยังไงนะครับก็ map นี้นะครับก็เป็น map แนวไคจูอีก map นึงแบบสนุกครับสนุกครับผมลองเล่นดูแล้วคือใช้ได้เลยเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าท่านผู้ชมจะได้รู้นะว่ามันสนุกมากน้อยสักแค่ไหนแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าเอาละครับมาตอนนี้เราย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์รวมนะครับ ไอ้เจ้าคามาตะคุงอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปหาคนสู้ด้วยดีกว่า shift lock ได้ป่าวะอ่ะโอเค shift lock ได้ แจ๋วครับ ไอ้คามาตะคุงมานี่เดี๋ยวนี้ ยังไม่รู้นะ skill อะไรทำอะไรได้ มานี่ไอ้คามาตะคุง วิ่งเข้าไปแล้วโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างกระจายครับตอนนี้โคตรกระจายเอาแต่ทำลายบ้านเมืองเหรอเราไม่ทำลายบ้านเมืองเพื่อนเราจะสู้กับนาย โอ้ยเขาปล่อยอะไรวะเนี่ย คลื่นเป็นเลือดเป็นเลือด ฟาดหางใส่สวยครับ วิ่งอัดเข้าไปครับ โคตร fighting <laughs> โอ้แล้วนั่นมีคนมาแจมอีกคนหนึ่งโอ้เอฟเฟกต์อย่างเยอะครับตอนนี้ฟุ้งไปหมดมองไม่เห็นอะไรแล้วอะ เอฟเฟกต์โคตรฟุ้ง <laughs> เจ้าคามาตะคุงล่วงไปแล้วครับเจอ1954จากการใช่1954หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ เถื่อนจัดเลย แล้วเลือดผมนี่คือแบบจะมิดหลอดแล้วจะมิดหลอดแล้ววิ่งเข้าใส่เลยแล้วกันทะลุตึกไปเลย ไม่โดน โอเคฟาดหาง นี่ไงเป็นไงล่ะ พ่น Atomic Breath หรือเปล่าอันนี้มันไม่พ่นอะ <laughs> ตัวผมมันไม่พ่นไม่มี skill Atomic Breath เหรอ อ้อยโดนโดนโดนโอ้โดนเขาพ่นจะแย่แล้วเลือดเหลือ55ฟาดหางใส่ เรียบร้อยเอาละครับมาเรามาเกิดใหม่แล้วเราเจอ <laughs> เจ้าหมึกตัวเล็กๆไอ้เกิดแล้วดูหมึกจะหนีไปไหน วิ่งไล่เหยียบเลยครับ มาแล้วเว้ยนี่ไง เอาให้ปิวปิวขึ้นไปบนตึก ลงมาเดี๋ยวนี้ทำลายบ้านเมืองเอฟเฟกต์สวยจัดเลยครับ สวยว่าไคจู universe นะแต่มันจะแคบกว่า นะครับไม่มีการเปลี่ยนเกาะหรือว่าอะไร วิ่งเข้าไปครับ โดนเอาปลาหมึกก่อนเลยเอาปลาหมึกก่อนเลยหมึกเพลาหมึกเพลา โอ้ยโดนหมึกจับ หนักหนาฟาดหาง วิ่งชาร์จ ไม่โดนว่ะโดนตึกแทนโอ้แล้วตึกบัง <laughs> ตึกบัง ขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อน ไอ้ปลาหมึกไปไหน พ่น Atomic Breath โอ้โดนหมึก <laughs> หมึกบังจอ วิ่งไปมั่วๆก่อนครับตอนนี้โดนสถานะหมึกบังจอมองไม่เห็นอะไรเลยโดนอยู่ถึงตัวเขาอยู่ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  กระทืบ ไม่รู้โดนเปล่าโอ้โหโดนลุมว่ะตอนนี้โดนลุมโอ้ยโอ้ยโอ้โหเละ สู้มายังไม่ชนะใครก็เลยอะแล้วผมไม่สนนะครับตอนนี้ตรงนี้สู้กันอยู่เหรอผมแจมครับ แจมหมดไม่สนอะไรทั้งนั้นนั่นตัวอะไรวะนะ <laughs> ก็ซิล่าร่างไหนวะผมไม่เคยดูไอ้ตัวเนี้ย พ่น Atomic Breath พ่นใส่เลยมาดิ โอ้ยโอ้ย ฟาดหางจะสู้กับเราเหรอ วิ่งเข้าใส่ครับ ไม่โดนว่ะ เบรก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  ฟาดหางนี่จะมากระโดดถีบแล้วเหรอเมื่อกี้ Atomic Breath เอาพ่นไม่ออกโดนขัด ข้อเสียของแบบนี้คือถ้าโดนขัด skill นี่คือจบเลยนะครับไม่ได้ต่อเลยนะ skill นี่จะชะงักทันที
Okay.
วิ่งเข้าชน นี่ไถเรียบร้อยครับเสร็จเราไปหนึ่ง แล้วปลาหมึกมาอีกแล้วฟาดหาง ถอยก่อนถอยเราต้องถอยก่อนเราต้องชาร์จโอ้ยโดนขัด อ๋อ ไม่ได้พ่นสักที Atomic Breath แล้วกิ้งก่านั่นมาอีกแล้ว มาดิ พี่ไม่กลัวแน่น้อง กระทืบ กระทืบ วิ่งชน สวย แบบนี้แม่งมัน <laughs> มันจัดเลยแล้วภาพสวยด้วยฟาดหางไป ต้องถอยก่อนครับ โอ้ถอยไม่ได้แล้วโดนหนักเลยว่ะพ่น Atomic Breath นี่ไงโดนซะไอ้ปลาหมึก เปรี้ยววะ วิ่งชนชนแม่งให้หมด <laughs> มูสู้ตัวเหลงโอ้ยโอ้ย skill 3กระทืบเหยียบปลาหมึกเหยียบปลาหมึก อ๋อโดนก่ออีกแล้ว ยังไหวอยู่ผมยังไหวอยู่ ชนครับชนชน สู้ <laughs> กันนานจัดรอบนี้ Atomic Breath นี่เป็นไงล่ะ ไม่ไหวแล้วระเบิด เจอ skill X เราไปเป็นไงล่ะ แรง แรงจัดเลยแรงจัดเลย กระทืบ นี่ไง ยังไม่ตายอีก ปลาหมึกแม่งยังอึดเลย skill X เราก็เอาไม่อยู่โอ้ ผมจะแย่แล้วตอนนี้ กระทืบไอ้นั่นมันมุดดินได้ด้วย ไอ้นั่นมันมุดดินได้ด้วยวิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อนปลาหมึกร่วงแล้วครับ Atomic Breath ไม่ถึง มันกันได้ด้วย <laughs> อ๋อกด F กัน หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ F คือพ่น Atomic Breath แบบล็อกเป้าเอากดตัวอะไรกันวะนี่ผมรู้เล่นนี่แบบไม่รู้เลยนะตอนนี้ผมเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับไม่รู้ว่า skill อะไรเป็นอะไรนะ วิ่งเข้าใส่ครับ เอ้าเลย เลย จะหนีพี่ไปไหนน้องพี่พ่น Atomic Breath เป็นแล้วนะ ชาร์จ นี่พ่นใส่
หายตัว
พ่นใส่โอ้แล้วคนเริ่มมาเกิดแล้วครับเหมือนจะไม่ได้สู้ไอ้ตัวนั้นและมันหนีไปแล้วไอ้ปลาหมึกมาแทนตอนนี้ โอ้ย วิ่งชนมาดิ มาดิ มาดิ แล้วเราก็จะระเบิดครับระเบิด ระเบิดระเบิดได้ไหมยังระเบิด skill X ไม่ได้ <laughs> ยังระเบิด skill X ไม่ได้ฟาดหาง มันต้องดูยังไงว่าระเบิดได้น่าจะเป็นหลอดน่าจะเป็นหลอดไอ้ค่าพลังงานนะครับถึงเราจะใช้ skill X ได้ตอนนี้ผมกดมูซัวตัวเหล่งไปหมดอะ พ่น Atomic Breath ปาดโดน ฟาดหาง สวย วิ่งไป ชนตึกโอ้โห ตึกแตก skill X นี่ไง โดนไปซะไอ้ปลาหมึก ฟาดหางใส่ วิ่งเหยียบ อย่างไม่ตายครับ เราก็จะพ่นเนี่ย ไม่โดนระยะมันไม่ได้นะครับแต่อันนี้โดนแน่นอน จี้เลยเล็งแบบนี้ตายไหมตายครับเรียบร้อยเจ้าเหรอ เจ้าเหรอ ฮะ วิ่งเข้าใส่เลย <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบฟาดหางฟาดหาง แล้วก็ skill C พ่น ยัดหน้าไปครับยัดหน้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจอเขาถูกระทืบหน้าเขาให้กระทืบอีกทีหนึ่ง ฟาดหาง skill C พ่นนี่ จะสู้พี่เหรือน้อง พี่เล่นเป็นแล้ว วิ่งเหยียบ เขาใกล้ตายแล้วนะครับตอนนี้ฟาดหางอัด โอ้ไม่โดนไปโดนตึกอ๋อเขาปล่อยพลังเลือด ปล่อยเลือดมาพ่น Atomic Breath กลับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนเราก็มาเจอแล้วเจอคนที่เราต้องสู้ได้แล้ว เจอคนที่เราจะต้องสู้ด้วยแล้ว โอ้โหเขาเปิดเราก่อนเลย เปิดก่อนเลยเหรอเพื่อน เปิดก่อนเสียเปรียบมันมีจริงนะเพื่อนมันมีจริงนะเพื่อน ระวังนะเพื่อน เขาพ่นเลือดเขาพ่นเลือดพ่นเลือดมาเหรออ๋อโดนขัด Atomic Breath งั้นเอาอันนี้ไปก่อน โอ้ย โดนขัด2อันเลย โอ้ยแย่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 ฟาดหางใส่อุ้ยไอคนนี้มันขัดเอาขัดเอาเลยว่ะ นี่ไงขัดคืนมั่งขัดคืนมั่ง กระทืบนี่ไง นี่ไง พ่น Atomic Breath ปาดโอ้ยโดนขัดแม่งขัดเก่งจริงๆขัดเป็นขัดจรวด <laughs> ขัดเป็นขัดจรวดเลยวิ่งครับ วิ่งถอยมาก่อนโอเคเบรก มาดิวะ ฟาดหาง พังไว้ให้หมดบ้านเมือง มองอะไรไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย <laughs> มองอะไรไม่เห็นแล้ว มีแต่ควัน มีแต่ไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บ โดนปล่อยเลือดใส่ หนักหนา ฟาดหางใส่ครับ ชาร์จ Atomic Breath พ่น โดน แกไม่รอดแล้วเพื่อน นี่ไง เรียบร้อย เอาละครับผมท่านผู้ชมแหมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราพอไปแค่นี้ก่อนนะครับ แม่งเดือดจริงมันจริงครับท่านผู้ชมสำหรับใครอยากหาเล่นนะครับ ก็ไปหามาเล่นกันเลยตอนนี้ แมปภาพสวยๆนะครับ แถมสายไคจูนี่น่าจะชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเครื่องไม่แรงนี่ต้องทำใจหน่อยนะครับ คือภาพแม่งสวย <laughs> สวยแบบสวยไม่บรรยะบรรยังเลยครับ เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ